โอเคก็กราบสวัสดีกันด้วยฮะทุกคนครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Roblox กันอีกเช่นเคยนะผมนะวันนี้เราก็อยู่ใน map เอ่อ เหมือนจะเป็นการขุดทรายนะครับผมนะผมก็ลอง test ดูมานิดหน่อยนะผมก็ เขาจะให้เราเอ่อขุดทรายตรงบริเวณแถวๆนี้นะครับผมนะอย่างที่ทุกคนกำลังขุดอยู่ตรงนี้นะผมสวัสดีครับวัยรุ่นนี่เห็นไหมเขากำลังขุดอยู่เห็นไหม อ่ะแล้วเขาก็จะให้พลั่วมาหนึ่งอันนะครับผมนะตรงด้านหลังของผมนะครับเป็นพลั่วกากๆเลยนะผมนะผมยังเป็น เลเวลหนึ่งอยู่นะครับแล้วก็เอ่อใครที่กระเป๋าไม่มีนะครับก็มาเดินตรงนี้ครับผมตามผมมาแล้วผม กระเป๋าก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผมนะติดตั้งตรงนี้ได้เลยนี่กดค้างเลยครับผมแล้วเราก็จะได้กระเป๋ามานะครับอืม ถ้าเราอยากได้กระเป๋าตัวอื่นเราสามารถที่จะเอ่อ ซื้อนะผมนะตรงนี้มันใช้อะไรเนี่ย อ๋อน่าจะเป็นเหรียญนะผมนะนี่ครับตรงนี้จะเป็นดอลอ่าน่าจะเป็น เอ่อ Robux นะผมนะส่วนนี้ก็น่าจะเป็นเหรียญนะผมนะก็ซื้อตรงนี้เอาเลยนะผม ส่วนพลั่วนี่เออเหมือนจะซื้อตรงนี้เปล่าวะเดี๋ยวผมดูก่อนผมเพิ่งเข้ามาเหมือนกันนะผมก็ไม่รู้อ่ามาให้เราคุย quest นะตรงนี้ ได้มาอีกสามสิบดอลลาร์กับ อี เอ็กซ์ พี ห้าอันนะผม ให้เรามาคุยนะผมนะ แล้วก็เอ่อตรงนี้คืออะไรนะตรงตรงนี้อ๋อเมื่อกี้อะไรเด้งหน้าจอวะ ผมขอคุยแป๊บนึง โอเคมีอะไรจะเห็นที่นี่เด็กอะไรวะคือเหี้ยอะไร อ๋อน่าจะไม่มีอะไรละมั้งประมาณนั้นละมั้งโอ้สุดยอดแห่งการ เอ ไอ อ๋อคุยคนนี้ คุณต้องมีเลเวลสิบเพื่อทำ quest นี้อ๋อโอเคโอเคครับ เข้าใจเลยพี่ ใครแม่งขับรถไปตรงนู้นวะ เดี๋ยวผมขอเช็คก่อนนะว่ามีอะไรบ้างตรงนี้เป็นอีเวนต์ปะ อืมเขาบอกว่าโปรดจบการอ๋อก็คือเหมือนประมาณจบแถวนี้ก่อนใช่ไหมเหมือนเราอ่า awake แล้วเนาะประมาณนั้นใช่ไหม โอเคงั้นผมขอดูก่อนว่ามีอะไรบ้างนะครับก่อนที่เราจะเล่นเริ่มเล่นกันนะผมนะ ตรงนี้เออเหมือนจะเป็น มีอะไรให้ฉันไหม ขายสินค้าคลังของฉันฉันต้องการขายไอเทมที่ฉัน ถืออยู่สินค้า สินค้า ของฉันมีค่าเท่าไหร่ ก็ก็แค่ถามเฉยๆแล้วมั้งน่าจะไม่มีอะไรแล้วคนช่างมัน ส่วนตรงนี้ก็น่าจะเป็นขายพลั่วนะผมตรงนี้มีหนึ่งร้อยดอลลาร์ อ่ะฮะ ตรงนี้กี่ดอลลาร์เนี่ยตัวนี้เจ็ดร้อยห้าสิบ อ๋อกระตกเหมือนกันนะเนี่ยแมปมันเพิ่งโหลดหรือว่าอะไร มันมีเซิร์ฟ B ป่าวะเดี๋ยวผมลองไปเซิร์ฟ B ดีกว่าถ้าผมว่างนะ สถานที่ที่ลับๆที่นี่คืออะไร นี่คืออะไร อีเวนต์ดาวตกสิ้นสุดลงแล้วอ๋อน่าจะเป็นอีเวนต์น่าจะหมดแล้วนะผมนะตรงนี้ก็น่าจะเป็นขายพลั่วเหมือนกัน โอเค กระตุกจังเลยนะเนี่ยผมรู้สึกผมกระตุกมากแล้วทุกคน โอ้ย ก็ทำไมมันกระตุกได้ขนาดนี้วะเนี่ย โอเคมาเรามาขุดกันเลยดีกว่านะผมนะ อย่างแรกคือมันต้องทำยังไงอะจิ้มเหรอ ยังไง ผมต้อง อ่าทำยังไงอะ อ่า อ่ะติดตั้งแล้วไงต่อ แล้วไอ้ขุดยังไงไอ้ อ๋อ ขุดยังไงอะ เออประเด็นคือผมไม่รู้มันขุดยังไงไงอ๋อชิบหายแล้วมึง เฮ้ยมีระบบเทรดด้วยเหรอ โอ้มีการเทรดได้ด้วยนะทุกคนนี่ลิงมาอย่างนี้เลย โอเค อืมอ๋อนี่ไงมาแล้วโอ้โหกว่าจะได้นะมึงไอ้เปรตเอ้ย อ่ะขุด โอ้โอ้อะอะไรเนี่ย อ๋อ กด แตะ เพื่อข้าม อ๋อมันสอนอยู่ไอเวนนี่โอเค เอ้ย เอามาทำยังไงอ่ะ อ๋อ คือยังไงอ่ะ อ๋อ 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 โอเคโอเคยินดีด้วยคุณขุดครั้งแรกแล้ว โอ้ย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 ไอ้ไอ้ไอ้อย่าหนีดิอย่าหนีดิ อ่ะอย่าหนีอย่าหนี โอ้การขุดมันยากขนาดนี้เลยเนี่ยโอ้เน็ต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 โอ้ ผมต้องหาที่ที่คนมันน้อยๆทุกคน โอ้การขุดมันมันยากขนาดนี้เลยทุกคนอารมณ์เหมือนเกมตกปลาปะ ไม่ทรงเดียวกันเลยนี่ว่ะ โอโอเค ผมได้ อะไรมานะมันคือส้นตึกอะไรไม่รู้ผมผมว่าผมไปไกลๆดีกว่าแม่งคนคนเยอะทุกคน เราได้นี่มาทุกคนราคาสี่สิบสี่ดอลลาร์แบบธรรมดา ธรรมดาเองเหรอโอ้กดต่อ เพื่อได้ของดีโอเค เราต้องเว้นตรงนี้เออดีขึ้นหน่อยเมื่อกี้แม่งไม่ไหวครับทุกคนคนเยอะเกิน อันนี้พอได้คม โอ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะดาบเหรอดาบหรือค้อนค้อนทอปะเนี่ย เดี๋ยวนะทำไมมันเหมือนวิทยุวะ อ๋อ โอเคมันคือ มันคือมือถือ ไอ้ขวยทองเอ้ยมือถือ โอเคครับผมอึ๊บ อึ๊บ ค่อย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 ๆโอเค เนี่ยผมมันอาจจะกากหน่อยทุกคนผมก็เลยมันคุมคุมลำบากเนาะ โอเคก็ยังได้อยู่ได้อยู่ไม่แย่ไม่แย่ โอเคทุกคน โอ้จะได้แล้วจะได้แล้วจะได้แล้วอุ้ยอันสุดท้ายแม่งเร็วมาก ผมได้เป็นเหรียญอุ้ยน้ำหนักสิบเลยเหรอห้าสิบดอลลาร์เองเหรอวะอันนี้เท่าไหร่นะมือถืออะ สี่สิบดอลลาร์ โอ้แต่ละอัน <laughs> แต่ละอันนี่คือสุดยอดมากเลยทุกคน ขุดครับผม <coughs> ไหนดูซิว่าเราจะได้อะไร นี่ไม่คุมยากเหมือนกันนะเนี่ย อุ้ย มันคือสเปรย์ทุกคน หกสิบหกดอลลาร์อันนี้ถือว่าโอเคน้ำหนักมันก็ใช้ได้ แสดงว่าบางบางอันนี้ไม่เหมือนกันทุกคน แม่งเอาเอาตรงนี้แม่งริมแม่น้ำเผื่อได้ปลากระป๋อง <laughs> ริมแม่น้ำเนี่ยแหละอืม โอ้โหแล้วแม่งกระตุกมากทุกคนดูดิอุ้ยอันนี้เร็วมากแล้วทุกคน โอ้ยกระตุกกระตุกโอ้ยไม่ไหวแล้วทุกคนผมไม่ไหวจริงๆว่ะผมผมต้องไปเซิร์ฟบีแล้วมั้งเนี่ย โอเคทุกคนเดี๋ยวผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจบทางนี้ก่อน เฮ้ยอันนี้สีขาวทุกคน โอ้โหอันนี้กากเลยผมว่าดูทรงนะ ระดับทั่วไปแน่นอน โอ้โห จะทำไมมันเร็วจังวะ โอ้ โอ้ ขอร้องขอร้องอีกนิดเดียวโอ้ โอ้โหน่าจะธรรมดาคนโอเคเดี๋ยวผมมาวันนึงทุกคนผมขอไปเซิร์ฟบีก่อนถ้าไม่มีเซิร์ฟบีผมน่าจะไปเซิร์ฟธรรมดาทุกคน แต่เอาคนน้อยๆนะไม่ไหวแล้วก็ตกมากแล้วทุกคนมาขอตัดก่อนปุ๊บ โอเคผมก็ได้มาเซิร์ฟที่คนที่แบบน้อยเท่าจะน้อยได้แล้วทุกคน เพราะมันไม่ไหวจริงๆนะผมนะคนนี้เขาเลเวลเท่าไหร่เลเวลแปดนะผมนะ โอ้ยลื่นขึ้นเยอะเลยเฮ้ยในคลิปอ่ะอ่าทุกคนอาจจะเห็นผมไม่กระตุกก็ได้ทุกคนแต่ว่าผมกระตุกกระตุกมากเลยทุกคนอ่าแล้วได้เวลาขุดแล้ว ทีนี้ก็หายกระตุกสักทีไอ้เปรตเนี่ย กดข้าม หนูแล้วโอเคระดับสีฟ้าทุกคนไอ้สีเขียวสีฟ้าพ่อมึงอะ อ๋อ อ๋ออ๋อ คนน้อยนี่ยิ่งทำให้กูกระตุกปะเนี่ย โอเค มา โอ้ย มันก็ยังคุมยากเหมือนกันนะเนี่ย โอเคอย่างน้อยก็ดีกว่าก่อนหน้านี้นิดนึง โอเคผมได้กระป๋องมาราคาห้าสิบหกดอลลาร์ถือว่าโอเคไม่แย่ เออเหมือนว่าเขาจะให้ผมเนี่ยเออไปขายใช่ไหม โอเค แล้วตะลุงนี่คืออะไรอีเวนต์ละเดี๋ยวขอคุยหน่อย ฉันจะร่ายเวทมนต์ให้คุณเมื่ออะไรสักอย่างนี่แหละโอเค เรียก อีเวนต์ที่คุณต้องการ อ๋อเป็นอีเวนต์โอเคไว้ที่หลังกันแล้วกันนะคุณลุง ตอนนี้ผมต้องไปขายของก่อน สวัสดีครับป้า ไม่ใช่ป้าหรอกหนูไอ้เหี้ย ผมอยากขายสินค้า โอเคขอบคุณครับผมได้มาเท่าไหร่วะ พูดคุย พูดคุยอะไรวะกูกูกูต้องคุยกับใครมันเป็น quest อะทุกคนตรงเนี้ยอ๋อช่างแม่งแล้วกัน เอ้า มันมีลูกศรนี่หว่าคนนี้เหรอ เออกูก็งงนะโอเคมันคือ quest นะผมรับแล้วผมหกสิบห้าดอลลาร์เอาแต่มะเขือเปราะเลยวะ ผมขอซื้อพลั่วนะครับอันนี้เจ็ดร้อยผมเอาพลั่วอัปเกรดนิดนึงแล้วกัน แล้วทำไมกูเดินไม่ได้เนี่ยมันค้างอะไรเนี่ยเอาซื้อ โอเค คุณสมบัติ ความแข็งแกร่งโอเคโอเคโอเค จัดไปอย่าให้เสีย นี่ผมอัปเกรดแล้วทุกคนก็จะสีออกแนวตองๆนิดๆนี่อืม โอเค อืม ผมต้อง โหพระอาทิตย์ขึ้นแล้วตรงรู้สึกว่าจะมีเกาะอีเวนต์หลายเกาะนะครับผมน่าจะต้องไปกับเรือ โอ้ยกระตุกอะไรวะไอ้เหี้ย map น่าจะกว้างทุกคนผมเลยกระตุกนะอารมณ์เหมือนเราเล่น เกมไอ้ Blox Fruits อะทุกคน โอ้โห กูเห็นแค่สีผมผมก็ไม่อยากได้แล้วอ่ะ สีขาวอย่างนี้ ของกลางแน่นอน เฮ้ย คุยถอกเอ้ย โอ้สีเขียวอ่ะผมอยากได้สีฟ้าสีรุ้งอะไรเงี้ยมีไหม โอเคกดครับผม ช่องเรานี่คือแบบ รู้สึกว่าเกมเกม Roblox เนี่ยเริ่มเยอะแล้วนะ ผมทำหลายเกมทุกคนผมไม่ได้ทำแค่เกมเดียว เดี๋ยวมันจะเบื่อเกิน แม่งเล่นแต่ One Punch Man ก็เบื่อตายพอดีทุกคน ผมว่าการที่เราจะเล่นเกมเนี่ยผมว่ามันเริ่มจากความชอบก็จริงนะทุกคนแต่ว่าเราก็แบบอยากจะเล่นอย่างอื่นบ้างนะทุกคนเออ อะไรอ่ะ ยางรถเหรอเชี่ย เงาจริงปะเนี่ยโอ้ยบังคับก็ยากแท้ ขอค่าราคาดีนะไอสัตว์ ไม่ใช่ยางรถนี่หว่าหรือว่ายางรถยางรถนั่นแหละเออมันก็เหมือนอันนี้ อ๋อแต่อันนี้น้ำหนักเยอะกว่าครับผม โอเค เอายางรถก็ยางรถวะ อ๋อไอ้เหี้ยสีเขียวอีกแล้วสีฟ้ามีให้กูไหม โอเคได้อยู่ได้อยู่รอบนี้ได้ละโอเค น่าจะโหลดแผนที่แล้วมั้งผมเลยกดลำบากมาโอ้แอปเปิ้ล สี่หกดอลเอามาทำมะเขือเปราะอะไรวะ แดกจิ้มเข้าไป โอเคสีเขียวอีกแล้ว มันมันจะมีสีฟ้าให้เราไหมครับอืม โอเค ได้เป็นกระป๋อง โอเค ไปไหนก็ไปไป แม่ง โอเค เราต้องเอาให้ได้ ของดีเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนี่ย ยางรถอีกแล้วเหรอ มันคือเหี้ยอะไรวะ เอ้ย ใหญ่มาก มันคืออะไร อ๋อ นิดเดียว มันคืออะไรเหรอ โอ้ย ร้อยกว่าเลยเหรอโอ้ย อันนี้คุ้ม น้ำหนักดีด้วย โอเค ไม่แย่ ไม่แย่ อะไรอ่ะ เฮ้ย แครอทเออมาไงเนี่ย แครอทเท่าไหร่อ่ะอุ้ย น้ำหนักดีมาก เจ็ดสิบหกดอลลาร์ เอาแต่มะเขือควยอะไรเนี่ยอ๋อเอากินต่อ เฮ้ย สีฟ้า สีฟ้า สวย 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 สวยเลย สวยเลยเฮ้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 ยโอเค มันเป็น เหมือนจะเป็นยางเป็ดนะทุกคน โอเค ค่อยๆ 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 อันนี้กูตั้งใจ ตั้งใจมาก โอเค โอเค สีฟ้า น้ำหนักถือว่าโอเค ราคา แปดสิบ แปดสิบสี่ ดอล ขายแล้วกัน เดี๋ยว แล้วนี่อะไรอ่ะ พูดคุยนะครับ ไม่มีอะไรอ่ะ มันบอกเป็นของฟรีอ่ะ ฉันต้องการ คุณเอา ฉันไม่ ฮะ ฉันไม่เห็น อะไร คือผม ผมมัน คือต้องซื้อเหรอ ใช่ไหม แต่บอกว่าฟรีคือเหี้ยเลย ฉันจะกลายเป็นตัวแทนได้อย่างไร คุณต้องเข้าร่วม คิดและชอบเกม โอเค ก็คือผมต้องไปกดไลค์ อ่า ได้เลยน้อง ได้เลย แป๊บหนึ่งไอสัตว์ ขอขายก่อน กูจะเอาพวกฟรี อ่า เอาเลยพี่ แกผมเวลสามแล้ว เดี๋ยวผมมาทุกคน ผมขอไปกดไลค์แล้วเข้าร่วมชุมชนก่อนนะทุกคนนะ โอ้ย ได้มาห้าร้อยดอลลาร์เลยยิดขี้ เดี๋ยวเราก่อนที่เสื้อสูท เดี๋ยวกูมา โอเค ขอตัดก่อนนะทุกคน โอเค ผมมาแล้วทุกคน หลังจากที่ผมไปกดไลค์แล้วเข้าร่วมแถบชุมชนนะผมนะ เอ้ย แล้วก็ผมได้ของอะไรมานะเมื่อกี้อ่ะ อ่ะ อืม ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ เอาละมา ลงมานี่ กูต้องการพวกนั้นสวัสดี ทำไมคุณถึงหัวล้านถามน้ำเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้ ยินดีด้วยตัวแทนนะฮะเอามา ได้ยังวะ เช็คแป๊บ เอ้า เฮ้ย คุณ ถามแม่งทำไมคุณถึงหัวล้านเหี้ยกดตีนเนี้ย คุณได้รับของขวัญอะไรวะ ของขวัญอะไรอ่ะ มันอยู่ไหนแล้วของขวัญน่ะ กูว่ากูก็ไม่ได้อะไรนะเนี่ยไม่ได้อะไรเลย อันนี้ นี่ก็ไม่ได้อะไร อ๋อ เนี่ยได้แต่เงินเนี่ย อ๋อกดรับ กดรับกดรับกดรับอ๋ออ๋อรับมีอะไรก็รับหมดอะกูอะอ๋อ เราทำไงอะ อ๋อมันคือเงิน ร้อยดอลลาร์ ร้อยห้าสิบ ร้อยสี่สิบห้า สองร้อย สองร้อยคุณ คุณได้รับสิบห้าคูณสองเหรอ อืมเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน แป๊บนึงนะ คือกูได้อะไรนะมันมันมันดูตรงไหนกระเป๋าอะเออมันต้องดูในนี้เหรอ ในนี้ปะไม่มี อ่ะคุยก่อนคุยก่อน พัวผมยังไม่ได้เลยครับคุณ มันบอกว่าต้องกดไลค์ชอบเกมเฮียอะไรสักอย่างอ่ะผมก็ทำแล้วนี่ไงไหนอ่ะพวกผมอ่ะ นี่ไงพวกฟรีเอามา คุณต้องจบ โอ้โหไอ้คุยมันโกหกกูนี่ว่าไอ้เฮีย อ่ะกูถามอีกรอบหนึ่งทำไมคุณถึงหัวล้านกูก็ไม่รู้เหมือนกัน กรอกอะไรอ่ะ มันมีที่ใส่โค้ดด้วยเหรอ เราใส่ถ้าสมมติถ้าผมใส่ใส่โค้ดผมใส่ตรงไหนอ่ะ ตรงนี้ป่ะเมนู นี่ป่ะ เมื่อกี้ผมมันคัดลอกให้ผมป่ะ ดูแบบก็ไม่มีอะไรนี่ว่าไอเวนไอควยถอกเลย โอ้กูก็อุตส่าห์กดไลค์ให้ช่องมึงนั่นเนี่ยหืมคุยหลอกกูไอ้เด็กเหี้ย โอเคโอเคไม่เป็นไรตอนนี้ผมมีเงินอยู่สองพันนะทุกคนมา ผมก็น่าจะไปซื้อกระเป๋าก่อน นะครับผมขอซื้อกระเป๋าก่อนนะ โอ้มีเรือได้ผมซื้อเรือได้ไหม เพื่อนน่าจะขับมา สามสิบเองเหรอ โอ้ยซื้อแพงๆไปเลยแม่งเจ็ดร้อยจัดไป ซื้ออยู่แล้วพี่รวยน้องแล้วก็หมอจะซื้อได้อีกใช่ไหมเนี่ยอืม อ๋อ นี่ก็แค่ติดตั้งกระเป๋าเฉยๆแต่พวกนี้ก็คือซื้อเอาใช่ไหม ก็แค่นี้เหรอ หรือว่ายังไง เดี๋ยวเราผมขอลองกดอีกทีนี้ เอ้า เดี๋ยวนะ แป๊บนึง กูซื้อไปแล้วไม่ใช่เหรอ หรือว่ากูยังไม่ซื้อวะ ผมขอลองอีกทีดิ อ๋อ คุณต้องเลเวลห้าอ๋อ ลืม ลืม ลืมดู ลืมดู อ่ะผมซื้อนี่ก่อน โอเค มันต้องเลเวลห้าแหม ไอเราก็รีบไง โอ้ยคุยถอกไง โอเค แล้วก็เซิร์ฟพลั่วใหม่ เราต้องค่อยๆอัปเกรดทุกคน อ๋อ นี่บอกว่าเลเวลสามบวก โอเค กูเซิร์ฟได้ ลืมดูทุกคนลืมดู อ่าฮะ โอเค เรามาขุดอีกรอบนึง ปิดท้ายคลิป กูขุดตรงนี้แหละแม่งโมโหไอ้เหี้ย มานี่ เจาะเลย กูเจาะเลยไอ้เหี้ย สีเขียวเลยมาปุ๊บ อือหือ เฮ้ย แต่มันเร็วว่ะ มันเร็วว่ะ เฮ้ย อันนี้เร็วเว้ย อันนี้เร็วเว้ย เฮ้ย เฮ้ย เชิงเทียนวะนั่นน่ะ เฮ้ย เชิง เชิงเทียนพิเศษเปล่า มีอะไรมีไฟติดด้วย เฮ้ย เชิงเทียนพิเศษ พิเศษพ่อมาพิเศษไอ้สัส ควยถอกเลย ขอสีฟ้าได้ไหม ก่อนจบคลิปอะ เอ้ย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 โอ้โห รอบนี้มาเป็นพลัมเลยเหี้ยอะไรเนี่ย บ้องอะเนี่ย มึงใช่บ้องข้าวหลามปะเนี่ย อันนี้ทุกคน ผมพยายามอยู่ ผมพยายามอยู่ มันขุดยาก มันขุดยาก โอเค เอ้า โอ้ย บักควย บักคาแม่มึง เออ โอ้ น้ำหนักเยอะมาก โอ้โห ร้อยกว่าดอลลาร์ รวยแล้วทุกคน ผมรวยแล้ว ผมรวยแล้วทุกคน ร้อยดอลลาร์ก็รวยแล้ว เอาจริง ร้อยดอลลาร์นี่ตังไทยเท่าไหร่วะ มันกี่บาทวะทุกคน ถ้าในชีวิตจริงผมว่าผมรวยแล้ว แค่ร้อยดอลลาร์นี่ก็รวยแล้ว ไอ้เหี้ยกระป๋องไอ้สัตว์ โอ้ยกระป๋องโง่ๆ กดต่อ โอ้โห สีฟ้าไม่ออกเลยทุกคน ไม่ออกเลยสีเขียว เหี้ยอะไรวะมองไม่เห็น อะไรอะ เป็ดเหรอ มันคืออะไรอะ มันคือถ้วยเหรอ มันคือชีสเน่า โอ้โห ไม่ง ราคาไม่ยังถูกเลย โอ้โห อันนี้หนักเลย โอ้ อันนี้ระดับธรรมดาทุกคน โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันใหญ่งั้นนะ โถส้วมบ้านปะเนี่ย ไม่ใช่ มันคือกำแพง สามสิบดอลลาร์ โอ้ย มึงให้กูเยอะมากเลยครับ สามสิบดอลลาร์ครับ ขอบคุณ ขอบคุณครับนะ ทีหลังไม่ต้องให้กูนะไอสัตว์ อันนี้อะไรอีกอะเอ้ย เฮ้ย มันคืออะไรอะ สตรอเบอรี่เหรอ ใช่ปะ สตรอเบอรี่ปะ ไม่สตรอเบอรี่ก็แอปเปิ้ลอะ แอปเปิ้ล ห้าสิบเจ็ดดอลลาร์ โอ้ยเหี้ยแม่งอย่างน้อยเลยสัตว์ เหมือนว่าผมจะได้เอ่อคูณสองอะไรด้วยเดี๋ยวผมขอเอาเอาหน่อยแล้วกัน ปึ๊บโอเค เมื่อกี้ผมเห็นมันมีคูณสองอะไรเลยผม อันนี้อะไรบลูเบอรี่หรือว่าอะไรมองมองไม่ชัดทุกคน มันคืออะไรอะปลาหมึกเหรอหรือว่าอะไรโอ้ บังคับยากชิบหายเลย โอ้ยบังคับยากโอ้ยบังคับยาก มันคือไอ้เหี้ยนึกว่าได้ของดีอ่ะอันนี้กดดิ เอ้า ผมได้หมูในการขี่เหรอ เอ้าผมนึกว่ามันมันมันคืออันนี้วะทุกคนเอาแสดงว่าผมได้ของดีดิ เย้มีหมูด้วยแฮ่ได้หมูมาแล้ว แล้วก็ขุดตอนที่ผมอินได้ไหมเอาไม่ได้ <laughs> กูนึกว่าขี่หมูแล้วขุดได้เหี้ย เฮ้ยผมได้ของดีว่ะทุกคนแม่งเยี่ยมเลยว่ะ ไม่รู้ว่าคนในเซิร์ฟได้กับทุกคนไหมแต่ผมรู้สึกผมดีใจนะผมได้ของ แล้วไข่ไม่ทิ้งเนื้อไว้ตรงนี้เนี่ยโอ้มัน เรามาดูสินค้ายังไง คลังขาย ผมผมดูกระเป๋ายังไงอะ มันดูกระเป๋าตรงไหนอะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ที่รู้ผมได้เชิงเทียน แล้วผมก็มีหมูด้วยขี่เล่น แกขายก่อน เหมือนเกมมันยังจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะผมนะโอเคไม่เป็นไร ก็โอเคงั้นผมขอจบเพียงคลิปเท่านี้กันแล้วกันนะผมใครชอบคลิปวิดีโอนี้ผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยและที่สำคัญกดปุ่มกระดิ่งข้างๆบนหน้าจอให้เป็นรูปสีดำด้วยนะครับคุณจะได้รับการแจ้งเตือนทุกการเคลื่อนไหวที่ผมลงคลิปอย่างแน่นอนนะครับผมนะ ก็ งั้นผมขอตัวลาไปก่อนนะผมผมขอขี่หมูแล้วก็ไปหาของก่อนแล้วกันทุกคนนะใครอยากให้ผมทำคลิปนี้อีกคอมเมนต์มาผมกดไลค์เยอะโอเคไปแล้ววัยรุ่นโอ้โห ขี่หมูเล่นแล้วกูจังหวะนี้ไปดีกว่า